สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับ เบสบะดายนะครับ ทุกคนวันนี้เราก็ พาทุกคนนะครับมาอยู่กันที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนะครับ ทุกคนก็คือวันนี้นะครับ ก็ เราได้ยอด subscribe ของเรานะครับหนึ่งร้อยแล้วนะครับนะวันนี้เราก็พาทีมงานของเรานะครับ มาเลี้ยงฉลองครบหนึ่งร้อย subscribe นะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมในร้านเลยครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างทุกคนไปตามมาทุกคนไป
Let's go.
สั่งอาหารเลยครับพ่อแก่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เรานะครับมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำนะครับ เป็นอาหารตามสั่งแล้วก็มีไอศกรีมด้วยครับ
อะไรแบบเด็ดๆแบบเต็มคาราเบล
ก็แนะนำเลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเราสูตรสุโขทัยนะครับ
เตี๋ยวแห้งต้มยำ สุโขทัย นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย แห้งสุโขทัยแห้งนี่คือเราต้องจุ่มน้ำก่อนนะพี่
จุ่มจุ่มจุ่มครับผมไม่งั้นข้างในจะทานไม่ได้นะครับ
ไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย โอเคก็
หรือว่าค้าตีกันเลย
เดี๋ยวเราสั่งอาหารเนาะเดี๋ยวเราสั่งมาหลายๆเมนูเลยแล้วกันนะชิมว่าอันไหนมันจะอร่อยที่สุด อันนี้แล้วกัน เมนูที่เขาบอก เด็ดๆมันจะเป็นคาราเบล ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนะแห้ง
เอาเส้นอะไรดีครับ
เส้นหมี่เหลือง
ได้ครับ
เอาเป็น เส้นเล็กต้มยำ กับน้ำครับ
ได้ครับเส้นเล็กต้มยำสุโขทัยหนึ่งนะครับ
เส้นเล็กต้มยำสุโขทัยน้ำครับ
ได้ครับเส้นเล็กต้มยำสุโขทัยเป็นสองนะครับ รอสักครู่นะครับ
มาแล้ว ครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับนี่ ดูหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ
นี่ของพี่เมนูอะไรครับ
หอมอันนี้ของผมนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยแห้ง แต่เมื่อกี้ถามเจ้าของร้านแล้วเขาว่าจุ่มน้ำมาหน่อยนึงนะ น่าจะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะ
ซุปไปด้วยครับ
นี่ครับ
ไม่แห้งของแท้แล้วมีน้ำซุปมาแล้ว
อ่าของผมเป็นเส้นเล็กต้มยำสุโขทัยครับ เหมือนกันสองถ้วย
เหมือนกันครับ
ดูแล้วหน้าตาน่ากิน
ต้องลองชิมแบบ แบบยังแบบยังไม่ได้ปรุงรสชาติเป็นไง
เฮ้ยอะไรงี้ล่ะ
เอาพี่ด้านเหรอ
อืมทุกคน น้ำน้ำต้มยำเขาก๋วยเตี๋ยวอะ
พี่เพชร
รสชาติได้เลยนะแบบยังไงแล้วไม่ต้องปรุงอ่ะไม่ต้องปรุงมันก็อร่อยแล้วก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวบางร้านนี่ต้องปรุงเยอะเลยกว่ามันจะอร่อย
ใช่เลย พี่เพชรพี่
คนเดี๋ยวเรามาลองชิมนะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน สมกับคำล่ำลือที่เขาบอกกันไว้ว่าร้านนี้เด็ดที่สุดเต็มคาราเบลสุดๆ
อันนี้ผมกินไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวผมขอชิมลูกชิ้นก่อนนะลูกชิ้นลูกชิ้นคือได้มาสองลูกนะครับ ชิ้นคือได้มาสองลูกนะลูกชิ้น คือร้านอื่นลูกชิ้นเขา หมูผสมแป้งนะ
ร้านนี้เหรอ
แป้งล้วนๆหยอก
มุกล็อก <laughs> มุกล็อก
หยอกหยอกหยอก คือร้านนี้แบบ หมูเป็นเป็นลูกชิ้นอย่างดีเลยแบบหมูเน้นๆเลย เนื้อคล้ายๆงูเหลือมนะ <laughs> หยอกเลยหยอกหยอก
เอาไปครับ
มองกลับบ้านเลยแล้วกับว่า
อืม อร่อยแบบคาราเบล
เต็มคาราเบล
อยากกินอะดิ
แล้วก็เหมาะขนาด <laughs> คนละคลิปเลย
อืม
อร่อยจริง
สด
ๆสัตว์น้ำยังหวานพี่จุ้ยอ่ะ
เนาะเต็มคาราเบล
อืมดูนะครับ อืม เหมาะคาเลาะขะเยาะขะเจาะเลยอ่ะอืม
เดินไปแล้วไปตัด คือเออว่ามันคือเพื่อน
อืม
กินเสื้อใครจ่าย
เดี๋ยวให้เจ้าของร้านเลย
กูไม่ได้เอาตังค์มานะ
เอาแล้ว
ไม่ไป
ไฟรวย
เขาคนยัง
ไอศครีมกะทิสดลุงต่อย เดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเหมือนเดิมไหม อร่อยครับอร่อย
หวานพี่
อืม
หอมเลยอะ
หวานมันมากอ่ะ
เขาใช้ถั่วนะเขาเรียกถั่ว
หวานจุยจุย
เล่นแบบไม่อายนะ
เราก็อยู่นะ
เคยเล่น
โล่ง
เคยเล่นอยู่ในป่าอย่างเดียว
ยังไงวะ
โอ้โหถ้าใส่เกียร์ เรื่อง
เฮ้ย
เต็มคาราเบล
ดอก เต็มของจริงอะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ กินกันเกือบจะหมดแล้วนะครับเหลือ ไอติมนี่ๆหน่อยดู รสชาติอร่อยแต่ไปกินไม่หมดนะ
เผ็ดเลยเลย
เกลี้ยงเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวโอ้โหหมด
เกลี้ยงเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กินกันหมดแล้วนะครับก็คือของที่ร้านนี้ก็มีหลากหลายนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งอาหารตามสั่งนะครับตบท้ายด้วยของหวานไอติมนะครับไอศครีมนี่โหสุดยอดครับ เพราะว่าเปิดขายไอติมมาน่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ
ตั้งแต่รุ่นพ่อเลย
อืมตั้งแต่รุ่นพ่อ
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> เอาทุกคนอ่าเราก็กินกันอิ่มแล้วครับก็คือเดี๋ยวเราจะมีเกมเล่นสักนิดนึงแล้วกันเนาะไหนๆเบสบะดายมาแล้วนะครับขอเล่นเกมสักนิดนึงก็คือ เราจดเบอร์โทรของคนแต่ละคนนะที่กินวันนี้นะครับปั๊บแล้วเราก็ให้ อ่าเจ้าของร้านไปสุ่มโทรมานะครับว่าคนไหนที่โดนเจ้าของร้านโทรมาคนนั้นจะเป็นผู้จ่ายเงินนะครับ แล้ว
โอเค
ในนี้ก็แต่ละคนไม่รู้ว่าเตรียมตังค์แล้วมาไม่รู้นะอันนี้เซอร์ไพรส์เลยครับคิดสดๆได้ตอนนี้เลย
เราต้องสับปากไว้ตรงนี้เลย
เดี๋ยวโทรศัพท์วางไว้เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนเบอร์โทรนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เขียนเบอร์โทรแต่ละคนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้เจ้าของร้านนะครับสุ่มโทรมานะครับว่าใครเป็นผู้โชคดีคนนั้นนะครับได้จ่ายเหมารอบนี้ไป โอเคไปแล้วไปให้เจ้าของร้านกัน สุ่มเบอร์ let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เอาเบอร์ไปให้เจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เรารอรุ้นนะครับว่าเจ้าของร้านจะโทรมาเบอร์ใครนะครับนี่ โทรศัพท์นี่ของใครว่าแตกเนี่ย สงสัย ใช้ได้เฉพาะไลน์หน้าจอไลน์เลยเนี่ย
ไม่เล่นดีกว่า
โอเคครับเดี๋ยวเรารอให้เจ้าของร้านเขาโทรมานะครับโอเคพี่โทรมาได้เลยครับ มาลุ้นกันนะครับแตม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  ตึ๊ด เอาชิบหายมาแล้ว
ของใครครับผมตอนนี้
เฮ้ยของคอยเอง ไม่ต้องรับดีกว่า
โอเคครับทุกคน
รอดแล้ว
ตอนนี้โทรมาแล้วนะครับ
รอดแล้ว
อ่า
โทรถามก่อนไม่ใช่เจ้าของร้านใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับนี่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยไหมครับ
ไม่เปิดลำโพงอ่ะ
อ๋อ
เรียบร้อย
โอเคครับอ่าผมได้รู้นะครับว่าใครได้เป็นคนจ่ายตังค์นะครับโอเคครับ ครับครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีคนนั้นแล้วครับต่อไปแม่คุณเย็นไปไหนวะ
นี่ไง
ทำไม
ก็เดินมา
ไปจ่ายตังค์เขา
นิ้วดิ
อะไรแล้ว
นิ้ว
เฮ้ยกล้องถ่ายอยู่เนี่ยไปไหน
ก็อยู่ตรงนี้ ตามมาเนี่ย
ว่าไป
จริงเนี่ยมาเนี่ยมาที่ไหนในกระเป๋ามีจะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย จะเอาไปแล้วเนี่ย
เอาเกมคือเกมอะไรไป
แล้วจะอย่างนี้จะทำยังไงอะพี่
ทำไมอ่ะ
พี่อย่างนี้ไม่ได้เด้อเกมคือเกมเราก็คุยกันแล้วอ่ะ
เอาไงดีแล้ว
ไม่เอาตังค์ไหมเนี่ยจริง
มันก็ ติดเครื่องใครก็
พี่เอามีพี่เอาตังมามันเท่าไหร่อ่ะไปถามเขาเลยเท่าไหร่อ่ะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เย็นนะผม
ร้อยห้าบาทครับโอ้สามร้อยห้าบาท
สามร้อยห้าบาทเองพี่โอ้โห
อะไรอ่ะ
ห้าบาท
สามร้อยพี่
แต่ยืมไม่ได้นะ รายการเรามันเลี้ยวๆเกมคือเกมอ่ะ
เกมเป็นเกมก็ต้องเป็นเกม
เออ
ทำไมอ่ะ
ขอเจ้าของร้านล้างถ้วยได้ไหมล่ะ
เอาพี่ลองพี่ลองไปขอขอเขาดิ
ไปคุยเขาด้วยไป
ไปเดินไปคุยเขา
คุยเขาคุยเขา
เผื่อเผื่อเขาคนนี้ให้พี่
ไม่ได้นะเกมคือเกม
โดนเยอะโดนเยอะ
ทั้งหมดสามร้อยบาทครับผม
นี่บังเอิญมา
ทำไงดีเนี่ย
ขอล้าง
เกมคือเกมอ่ะไป
ขอเปลี่ยนไปล้างถ้วยได้ไหมพี่
โอ้นี่จะมาจะมาล้างถ้วยใช้นี่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้ปกติไม่ไม่มีใครมาล้างถ้วยที่ร้านนะปกติก็เจ้าของร้านล้างเองนะ
วันนี้จะได้นั่งไหม วันนี้ได้นั่งไหมไปไม่กินไม่ได้
อันนี้มันเป็นเกมต้องทำตามเกมไหมพี่
กี่วันก็ว่าไปเลยเขาจ้างไหมล่ะ
เราตามเกมว่าต้องจ่ายตังค์อ่ะ
จะจะล้างให้พี่กี่วันเนี่ย
แล้วแต่เจ้าของร้านนะครับ
พี่ขออาทิตย์นึงนะ
ได้ครับ
อาทิตย์หนึ่งสามร้อย
ล้างล้างหม้อด้วยนะ
ล้างโม่เลยได้ได้ครับพี่
มามาตอนเย็นทุกวันอ่ะขับรถมาไปไป
ได้ได้
โอเค
ครับ
ตกลงตกลงตามนั้นนะครับล้างด้วยแล้ว
ครับครับ
โอ้โหทุกคน ทางร้านเราได้ภาระไปอีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ หนึ่งอาทิตย์ไอ้ไปมึง เดี๋ยวกูออกค่าน้ำมันรถให้มึงขับรถมาทุกวันนะไอ้ไป
เอาอีกแล้วกู
แม่บอกไม่น่าชวนกูมาเลย
นั่นแหละ เกมคือเกม
อิ่มท้องครับวันนี้อร่อยมาก
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แบบ
เล่นแล้ว
อร่อยที่สุดในสามเงาแล้วนะครับในอำเภอสามเงาเนี่ยนะ
ใช่
แล้วก็ดีนะ
ต้องทำใจอ่ะ
มีคนออกตังค์ให้วันนี้ แต่ว่าจะยืมตังค์ก็มันไม่ได้เกมอะเนาะ
ใช่มันเป็นเกมไปแล้วอ่ะต้องล้างแหละอาทิตย์ก็อาทิตย์แหละ
ใช่
ร้านอยู่ใกล้ๆ
ภาระ
อ่า
นี่เอง
เอาภาระไปสักคนนึงเลยเจ้าของร้านอ่ะ
อะไรพี่
พี่แล้วเอามันมาล้างจานนี่ต้องเลี้ยงดูดีๆนะพี่
โอ้โหทำของเขาแตกเลยเลย มาของเก่าจ้ะ ทำของเขาแตกทำไมอ่ะ
เขา
เป็นไงบ้างพี่
ทำตามเกมครับ เกมคือเกม เราเป็นผู้แพ้เราต้องทำตามครับ อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่อง เต็มคาราเบล โอ้โห เนี่ยบอกพาจะมาพามันเลี้ยงวะ แต่มันเล่นเกมอะไรไม่รู้ตังค์ก็ไม่ได้เอามา เอากูมาฆ่าชัดๆเลยเนี่ย ทำตั้งอาทิตย์นึง โอ้เหนื่อยงานก็เหนื่อยต้องมาล้างจานให้เขาอีก เซ็งเลยกู ไม่ไหวไม่ไหว
อะไรทุกคนตอนนี้ เราจะทิ้งปอไปแม่ปิงยินไว้ที่ร้านนี้คนเดียวนะครับ ปล่อยแม่งกลับคนเดียวไอ้เหี้ย <laughs> ตังค์ไม่เอามาโอเคทุกคนเราเงียบๆนะแต่เราหนีแม่งขึ้นรถไปเลย <laughs> ตังค์ไม่มี เราเป็นภาระตั้งอาทิตย์นึงไปทุกคน
ไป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 
หนีแม่งไปทุกคน ไปเบาๆเบาๆ ไปทุกคน หนีแม่งก่อน อยู่นี่แหละอาทิตย์นึงเดี๋ยวกูมารับ
อยู่ที่อาทิตย์นึงพี่
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทิ้งปอไปแม่ปิงเย็นนะครับ ไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรากลับแบงก่อนทุกคน ปล่อยไว้นี่แหละ อ่าสำหรับคลิปนี้นะใครชื่นชอบนะถูกใจนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพวกเรานะครับเบสบะดายนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกใจนะครับสำหรับคลิปนี้ เราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวขอฝากช่องทางการติดตามครับมีอะไรบ้างครับร้านนี้
ก็ที่นี่นะครับก็ที่ตั้งของร้านเลยร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเราอยู่ตลาดลานโพของเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับ อยู่ในบริเวณเขื่อนภูมิพลจะเป็น ร้านของฝาก แล้วก็มีร้านขายของ หลาย ๆ ร้านนะครับ อยู่รวมกันเป็นตลาดนะครับที่นี่นะครับ ของเราก็จะมีไอติมกับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแล้วก็ถ้าเป็นในเพจ Facebook นะครับ จะมีเพจนะครับ ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเพจเพจของเรานะครับ สามารถติดตามเพจเราได้ Facebook นะครับผม ก็ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทรของร้านเรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด ห้า ครับ ก็เชิญมาเที่ยวเขื่อนภูมิพลแล้วก็ มากินอาหารซื้อของฝาก ไม่ต้องมาทานก็ได้มาแวะพูดคุยทักทายก็ได้ครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอบคุณขอบคุณครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ